สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Room 93ครับครับ
พวกเรา Room 93 ครับ
ผมทองครับ
มงค่ะ
แว่นยาวครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้ไอ้โล้นริมคลองเพชรมาถ่ายและบันทึกเสียง ยังไงลองฟังดูนะครับ
ยังไงยังไงเธออยากกินเค็มก็ลองไปกินซีอิ๊วสิน้ำปลาน้ำปลากินมากๆแล้วมันก็คงไม่เข้าทีกินเค็มแล้วพุงโต เพราะเป็นโรคไต ฉันรู้ว่าคนอย่างคุณยังไงก็ไม่ฟัง และถ้าคุณกินอย่างนี้สักวันไตคุณจะต้องพัง และตอนนั้น
และตอนนั้น
จะแก้อย่างไร
จะแก้อย่างไร
อยากให้คุณอยู่กับฉัน และรักกันไปนานเท่านานได้โปรดเธอนะคนดีกินซีอิ๊วแทนน้ำปลา และถ้าหากคุณตาย ฉันคงต้องอยู่อย่างเดียวดายได้โปรดเธอนะคนดีกินซีอิ๊วแทนน้ำปลา ซีอิ๊วแทนน้ำปลา ซีอิ๊วแทนน้ำปลา ได้โปรดเธอนะคนดีกินซีอิ๊วแทนน้ำปลา
ครับยังไงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ พวกเราจะเดินทางจากอเมริกา โดยเรือหางยาวถึงประเทศไทยประมาณ 5:30 ครับ
ยังไงก็มาเจอพวกเราที่หน้าวัดก่อน แล้วพวกเราจะพาไปช้อปปิ้งที่งาน Amazing Thailand Grand Sale 2011 นะครับ